นี่นะครับ เราจะมาสอนอันนี้นะครับการเข้าในของเล่น เราจะเล่นล้อช่องสามตรงอันนี้นะคะ ถ้าเรานาไปแล้ว ล้อนี้อาจจะตกเพื่อตรงร่องนี้ตรงนี้ครับตรงนะครับ นี่ครับ เราเล็งล้อหน้านี่ล้อหลังนี่นี่นะ จริงๆมันก็เป็นแค่ล้อของเล่นนั่นแหละทำแค่ทำแต่จินตนาการไปแค่นั้นเลยครับ ดูนี่ เราจะสามารถเล่นนี่ได้ถ้าสองล้อนี้ ไปเราจะต้องเล่นสามล้อนี้เหมือนที่เดิม ชึบไปแบบนี้ แต่ล้อนี้ก็เร่งเหมือนกันเลยครับเพราะว่ามันเร่งทั้ง3 4ล้ออยู่แล้วเลยครับ ส่วนเรามาดูกันไปนี้กันครับ ชึบ นี่นะครับการไป ล้ออาจจะติดเยอะนะครับ นี่ เราจะให้มันตรงรูทั้งหมดนี่นะครับนี่นะ ของผมตรงแล้วผมก็ ไปเลย ล้ออันนี้ส่วนล้ออันนี้นะครับ เร่งไปเลย อันนี้มันจะติดเยอะหน่อย เราก็เร่งไป อันนี้ดูนะครับมันจะตรงพอดี ชึบ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ